กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรในพื้นที่หมู่แปดนะคะบ้านหนองกระเพาะตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามแล้วก็หมู่สองบ้านหนองชุมพรตำบลปากน้ำอำเภอปากค้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดส่งเสริมอาชีพเข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์ชาฮิวานเพศผู้อายุสามเดือนให้กับนายอับดุลเลาะแมเราะบ้านตะโลบาโรตำบลป่องหอยอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่จำนวนหนึ่งตัวให้กับนายประจวบสมจิตณบ้านเลขที่สิบหกหมู่หกบ้านปิเหลงตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ